ค่ะอยากจะถามหลวงพ่อค่ะถึงเรื่องของคดีเอ่อการเสียชีวิตของคุณแตงโมอะค่ะในความคิดเห็นของหลวงพ่อคิดว่ายังไงบ้างกับการสูญเสียครั้งใหญ่ของคนในวงการบันเทิงไทยคนหนึ่งอะค่ะ
แม้คนอื่นเขาก็เสียไปตั้งหลายคนแต่ไม่ดราม่าเหมือนคนนี้ คนนี้ดราม่ามาก นึกถึงสมัยมิตรชัยบัญชาตกเครื่องบิน
อืม
ยังตกน้ำนี่ดังกว่าตกเครื่องบินอีก ก็ตามความจริงแล้วก็เป็นเหมือนอย่างกับบิ๊กแจ๊สพูดอะ พลตำรวจโท คำรณวิทย์ธูปกระจ่าง ท่านบอกว่าทำไม มันมีอะไรลับลวงพรางกันเหลือเกิน
อืม
ทำไมไม่มีเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วก็เมื่อถนัดตกไป ยังกลับไปนอนบ้านจะไปวางแผนอะไรกัน อ่าเป็นลักษณะ เหมือนกับวางแผนว่าจะจะแก้ตัวยังไง
อืม
จะแก้ไขปัญหานี้ยังไง ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย ก็เกิดจากตามหลักพุทธศาสนาก็เรียกว่าอบายมุข เที่ยวกลางคืน ชอบเที่ยวกลางคืน
ค่ะ
กลางคืนมันเป็นเวลาหลับนอนพักผ่อนให้ร่างกาย safety เพื่อจะได้เอาไว้ทำงานทำการ แต่ในเที่ยว งั้นการเที่ยวกลางคืนเนี่ย มันก็มี แต่ว่า ขอไปนะเด็กๆมันพูดว่าโอ้จะตายทั้งทีชิงช่องตายตายชิงช่องอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีเรื่องคนพูดวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมาก
อืม
แต่ว่านั่นแหละ ถ้าคนตกน้ำเนี่ยคนที่เป็นเพื่อนเป็นอะไรกัน มันน่าจะมีการ กระตือรือร้นอะไรมากกว่าที่จะวนไปวนมา ใครผู้ชายได้โดดน้ำสักคนก็ไม่มีเหรอ เชื่อว่าน้องแตงโมไม่ได้จมปึ้งลงไปเลยไม่ใช่ตกปั๊บก็จมปึ้งเลย คงต้องมีกระเสือกกระสน ทะลึ่งขึ้นธรรมดาเห็นคนตอนนั้นเนี่ยมันจะมีทะลึ่งขึ้น
อืม
เฮือกสองเฮือกถึงจะดิ่งจมลงไปใหม่
ค่ะ
แล้วช่วงนั้น ลูกผู้ชายอกสามศอกไปไหนหมด
หลวงพ่อมีคำแนะนำยังไงกับเรื่องของการคบเพื่อนบ้างเพราะว่าเรียกว่าโซเชียลเนี่ยเขาพูดถึงกันมากเรื่องของเพื่อนเพื่อนแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยแบบ นี่เหรอคือคนที่เป็นเพื่อนกัน
นี่แหละพุทธเจ้าถึงบอกมิตรแท้กับมิตรเทียม มิตรปัดมิตรปฏิรูปมิตรเทียมเนี่ย มันก็เป็นมิตรตอนกินตอนจ่ายตอนได้ตอนมีถ้า แล้วว่าเวลามั่งมีมิตรมากมายมุ่งหมายมอง เวลาหม่นหมองมิตรหมดมอง แม้แต่หมูหมาก็ไม่มามองอะไรอย่างเงี้ยโบราณก็พูดไปเรื่องมิตรมิตรเนี่ย นั้นใครแต่ว่าอาตมาเนี่ย มีคนมันพูดขำอยู่ตอนหนึ่งตอนที่ผู้ชายคนหนึ่งก็บอกว่าเอาแล้วต่อจากนี้ไปเนี่ยเขาจะดูแลแม่ขอเป็นลูกของแม่
ค่ะ
แทนน้องแตงโม
ค่ะ
มันมีคนมีคนกระซิบข้างๆบอกแม่ก็แม่ตัวเองได้ทำหรือเปล่า
อืม แล้ว
และและและพูดอะไรมันก็สวยหรูได้
ค่ะ
แต่ว่าความเชื่อถือ ความสงสัย มันหมดไปไหมเนี่ยคดีนี้จะมารู้สึกคนสงสัยเยอะจังเลยทำไมคนนี้จึงเป็นอย่างนั้นทำไมคนนั้นจึงไม่อย่างนี้ทำไมไม่บอกแม่เขาไม่ไม่โทรไม่อะไรรู้สึกเรื่องมันเยอะเหลือเกินแต่ขอฝากประชาชนนิดนึง การเอาคนตายมา เป็นเรื่องสนใจสูงสุด เรื่องอาชีพ ต้องสำคัญกว่านะครอบครัวเรา ทำยังไงจะทำให้แลมันดูดีกว่าเขาอะ ขอไป น้องแตงโมที่เราไปสนใจข่าวนี้ เศรษฐกิจเราดีขึ้นไหมโควิดเราหายไปไหม
อืม
เออ สังคมไทยเราศีลธรรมกลับมาไหม
อืม
ถ้า เศรษฐกิจก็ไม่ดีขึ้น สังคมก็ไม่มีศีลธรรมมากขึ้นโควิดก็ไม่ได้ลดลงไป หันเบนความสนใจไปเรื่องอื่นบ้างได้ไหม
อืม
อาตมาขอไปนะ นั่งฟังรำคาญช่องข่าวบางช่อง วนอยู่ตั้งครึ่งค่อนชั่วโมงไอ้เราอยากจะดูน้ำท่วมภาคใต้เป็นไงอยากจะดูว่ายูเครนเป็นยังไงเขาถล่มกันยังไงผลกระทบจะมาถึงเราไหม
ค่ะ
ไม่ได้ว่า วนอยู่นั่นน่ะครึ่งชั่วโมง บังคับหูตาเราให้อยู่กับข่าวน้องแตงโมครึ่งชั่วโมง ขออภัยนักจัดรายการ อย่าเอาคนตายมาขายกินกันเลย เอาไปเรื่องอื่นบ้างเถอะ อาตมาก็โดนถามเรื่องนี้ทั้งวัน
มีมีเรื่อง
หลายช่อง
อย่างเรื่องเนี้ยค่ะเขาพูดกันถึงเรื่องของการคบมิตรการมีเพื่อนการคบเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้หลวงพ่ออ่าพูดถึงเรื่องนี้สักหน่อยอย่างตอนเนี้ยเรียกว่า
ก็ดูนะ เขาบอกว่าเพื่อนเพื่อนแท้มีลักษณะหนึ่ง ชวนไปหาประโยชน์เช่นชวนเข้าห้องสมุดชวนหาข้อมูลที่จะได้มาถึงอาชีพการงานอะไรต่างๆสองร่วมทุกข์ร่วมสุข
ค่ะ
เวลาทุกข์ก็ไม่ทิ้งกัน
อืม
ถ้าทุกข์แล้วหลบไปไหนตอนไหน อย่างนี้เขาเรียก ไม่ใช่เพื่อนจริงหรอกเพื่อนเทมิตรเทียมเป็นอย่างนี้เขาเรียกมิตรเทียม
อืม
ไม่ใช่ของแท้แต่ของแท้ต้องกระวนกระวายมากกว่านี้อย่างท่านบิ๊กแจ๊กว่าเขาไปนอนไม่หลับหรอก คืนนั้นเขาต้องนอนไม่หลับทั้งคืน เขาจะต้องรีบแจ้งนั่นแจ้งนี่อะไร ให้มันไวกว่านี้ ไอ้ทำงานข้ามช็อตนะ
อืม
ไม่ใช่ปล่อยให้ เรื่องมันบานปลายไปตั้ง มากมายแล้ว
อีกอย่างหนึ่งอะค่ะหลวงพ่อมีการพูดถึงเรื่องของวิบากกรรมที่กลุ่มเพื่อนเหล่านี้ต้องเจอตรงเนี้ยเรียกว่าวิบากกรรมกฎแห่งกรรมอะไรอย่างเงี้ยอยากให้หลวงพ่อพูดถึงเรื่องนี้สักหน่อยอะค่ะว่าเพื่อนที่ไม่ดีที่ที่เพื่อนที่ไม่ดีที่ไม่หวังดีต่อเราทอดทิ้งเราในยามลำบากเขาควรจะเจอวิบากกรรมอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้อง ต้องสงสารน้องแตงโมหน่อยหนึ่งตรงที่ว่า รู้สึกว่าชีวิต เป็นดาราถึงจะสวยแต่ก็บอกสวยเลือกได้
อืม
แต่ก็เลือกแล้วก็ไม่ได้ เลือกแล้วก็อยู่กันพักเดียว แล้วก็มาเลือกใหม่ๆอีกอ้าว ก็จะ แหมก็จะว่าจะเจอคนจริงว่างั้นเถอะ แต่แล้วก็ต้องจางต้องจาก เอาเป็นว่าโลกเราเนี่ยมันอนิจจังจริงๆอย่าไปหวังอะไรเที่ยงแท้ แล้วก็จะคบเพื่อนคบคน ก็ขอให้ดูกำพืชปูมหลัง background เขาบ้าง อย่าไปคบเพียงแต่ว่าเออ เขาหน้าตาดีก็มีความรู้ดีฐานะดี คนฐานะดีพฤติกรรมไม่ดีก็มีเยอะและก็ตอนนี้ ก็เชื่อว่ากฎแห่งกรรม ทำให้ตกนรกทั้งเป็นไปตามๆกัน คืออยู่แบบร้อนอกร้อนใจ ไม่มีคำว่าสบายอกสบายใจเย็นใจเขาบอกร้อนใจไปนรก ดีใจไปสวรรค์เย็นใจไปนิพพาน อามาว่าเพื่อนร่วมคืนนั้นนะ นรกคงมาเยือนเรื่อยๆอ่ะ ก็คงเครียดคงทุกข์คงลำบาก ก็ขอให้จำเป็นบทเรียน อย่าเที่ยวชวนใครไปเที่ยวกลางคืนบ่อยนะ กลางคืนมันเป็นเวลาหลับนอนพักผ่อน และไอ้น้ำเมาไอ้น้ำผลาญสติเนี่ย ธรรมดาคนเราเนี่ยนะสติมันก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้ว พุทธเจ้าว่าสติมัตโตสัทธาพัทธังคนผู้เจริญสติย่อมเจริญทุกเมื่อแต่คนดื่มน้ำผลาญสติจะเจริญหรือเสื่อมก็คิดเอาเองแต่นี้ ไอ้เรื่อง แหมขอไปผู้หญิงเนี่ยนะดื่มน้ำเมาเนี่ย ไม่จำภาษิตสอนหญิงเลยสติเตสังนิวารนัง สติ เป็นทำนบกั้นกระแสบาปของเหล่าสตรี สตรีใดที่ทำลายทำนบ กระแสบาปกั้นกระแสบาปคือทำลายสติ บาปก็ย่อมท่วมไหลท่วมท้นชีวิต จนจมน้ำจมท่านี่ ก็ลองคิดกันดูใครที่จะเป็นลายต่อไป จะดื่มน้ำเมา จะดื่มน้ำผลาญสติ ขอให้รีบเร่งเจริญสติกันไว้เถิด สติมัตโตสัทธาพัฒทังเนี่ย คนผู้มีสติย่อมเจริญทุกเมื่อ คนทำลายสติก็เสื่อมได้เรื่อยๆ
อย่างทางด้านของคุณกติกอะค่ะที่เป็นเพื่อนของคุณแตงโมเนี่ยซึ่งทุกคนเนี่ยเชื่อว่าตอนเนี้ยเธออะโกหกแล้วก็ทอดทิ้งเพื่อนในยามลำบากในทาง
เอาละก็
พุทธศาสนา
พอพอแล้วล่ะ
คิดว่าต้องเจอกฎแห่งกรรมอะไรบ้าง
พอพอแล้ว เขาเขาก็จำอาตมาเชื่อว่าเจอเจอคุณแม่ให้อภัยสองคนแต่พอถึงเธอไม่ให้อภัย
อืม
แค่นี้เขาก็ช้ำพอจะรู้อะไรไม่ได้บ้างแล้วล่ะ
ก็คิดว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นกรรมสองอย่าง
จะก็มีคน คนมาให้ข่าว แต่คนก็มาฟื้นปูมหลังนิสัยคำพูดคำจาก้าวแล้วอะไรต่างๆนานา พอแล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาจะเครียดเกินไป เอาแต่ว่าขอให้เขาได้มีความสุขสดชื่นบ้าง ขอให้มีสติอยู่กับความจริงบ้าง เจริญพร
สุดท้ายค่ะหลวงพ่อค่ะเอ่ออยากให้ฝากอีกครั้งหนึ่งถึงการที่เราจะไว้วางใจใครสักคนหรือว่าเราควรจะมีหลักการยังไงในการคบหาคนบ้างอะค่ะ
เขาบอกอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเดี๋ยวจะจนใจเอง เพราะฉะนั้น เราจะเชื่อใครนี่ มันต้องดูว่า พฤติกรรมภูมิหลัง background เขาเป็นคนน่าเชื่อถือไหม เขามีสัจจะไหม เขามีความจริงใจไหม
ค่ะ
ถ้าเขาเล่นไม่ซื่อกับใครทักใครมาหลายคนแล้ว แล้วเราจะไปไว้ใจเขาเนี่ย เราก็น่าจะเป็นโดนโดนเป็นรายต่อไป เพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเดี๋ยวจะจนใจเอง ถ้าจะ ไว้ใจใครสักคนหนึ่ง สืบกำพืชปูมหลัง background ว่าเขามีสัจจะไหมเขาเป็นคนจริงใจกับใครกับใครมาไหม แต่กับพ่อกับแม่เขายังไม่จริงใจนะ อย่าไปไว้ใจเลย เราหรือจะรอด
อีกนิดนึงค่ะหลวงพ่อคะขนาดที่เขาคบกันมาเนี่ยอย่างคุณแตงโมกับคุณกติกเนี่ยเรียกว่ายี่สิบปีแล้วนะคะที่เขาคบกันมาถือว่านานพอที่จะรู้ใจกันทุกอย่างหรือเปล่า
เขาไม่ เขาไม่เอาเรื่องหลายปีเป็นหลักหรอก
อืม
พระเจ้าบอกว่าคนมีชีวิตอยู่ร้อยปี แต่ถ้าอยู่ด้วยความ ไม่จงไม่ ไม่ไม่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่มาประมาทเลยเนี่ยพระเจ้าบอกว่าอยู่ไปร้อยปีสู้คนอยู่ปีเดียวแล้วทำอะไรกันด้วยกันกันด้วยจริงใจกัน ดีกว่าคนอยู่ร้อยปีนั้นจะคบกันมากี่ปีไม่สำคัญนะ เขาบอกระยะทางพิสูจน์มา การเวลาพิสูจน์คนไอ้ที่คบกันมาน่ะมันยังไม่ถึงปลายทาง ที่จะพิสูจน์ แต่คราวนี้พิสูจน์ได้